สวัสดีค่ะ ในปีการศึกษา 2562 นี้ โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ของเรา ได้เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 แผนการเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีน หรือว่าศิลป์จีนนั่นเองค่ะ ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่า แผนการเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีนของโรงเรียนเรานั้นเรียนอะไรกันบ้าง ไปถามพี่ไหมแก้วกันเลยค่ะ
大家好，我叫赵曼妮，是圣约瑟夫修院女校高中中文班的学生。สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐนิชากุลไกรจักร ชื่อเล่นไหมแก้ว วันนี้พี่ไหมแก้วจะมาตอบคำถามที่ทุกคนอยากทราบเกี่ยวกับการเรียนศิลป์จีนค่ะ 英汉专业是什么？
ศิลป์จีนคืออะไร
ศิลป์จีน หรือแผนการเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีน คือแผนการเรียนที่เน้นเรียนวิชาภาษาอังกฤษและภาษาจีนเป็นหลัก ในหนึ่งสัปดาห์จะมีการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ 8 คาบ และวิชาภาษาจีน 8 คาบ ในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษนั้น เราจะได้เรียนกับทั้งคุณครูชาวไทยและคุณครูชาวต่างประเทศ ในส่วนของวิชาภาษาจีน เราจะได้เรียนกับเหล่าชื่อ ซึ่งเป็นคุณครูเจ้าของภาษาโดยตรงค่ะ เรียนจีนยากไหม พี่ไหมแก้วคิดว่ามันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แต่ว่าน้องๆต้องตั้งใจเรียนและอย่าลืมฝึกฝนบ่อยๆด้วยนะคะ ถ้าน้องมีพื้นฐานอยู่แล้วก็จะทำให้น้องเรียนรู้ได้เร็วและง่ายมากขึ้น แต่น้องๆที่ไม่มีพื้นฐานก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าก่อนเริ่มเรียนเหล่าชื่อจะช่วยทบทวนพื้นฐานให้น้องๆทุกคนเข้าใจก่อนค่ะ จากการเรียนหนังสือแล้วยังได้มีการส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันรายการต่างๆ ภายนอกโรงเรียนด้วยค่ะ ในปีการศึกษาที่ผ่านมาทางโรงเรียนได้รับรางวัลมามากมายหลายรายการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันร้องเพลง การแข่งขันพูดสุนทรพจน์ภาษาจีนค่ะ ส่วนภายในโรงเรียนนั้นก็ได้มีการนำภาษาจีนมาใช้ในกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น กิจกรรมงานวันวิชาการ ในส่วนตัวของพี่เหมยแก้วเอง ก็ได้นำความรู้ที่เรียนจากโรงเรียน ไปใช้ในการเข้าร่วมโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนในประเทศจีนด้วยค่ะ
และสำหรับรายละเอียดการสมัครนะคะ สามารถสมัครได้แล้วที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2562 ค่ะ
มาเป็นครอบครัวเซนโยด้วยกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ